สวัสดีค่ะ1สัปดาห์หลังเหตุระเบิดและลอบวางเพลิงในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้มีความคืบหน้าทางคดีหลังชุดสืบสวนพบความเชื่อมโยงของการก่อเหตุวางระเบิดและลอบวางเพลิงว่าเป็นขบวนการเดียวกันที่สำคัญมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แผนประทุษกรรมและวิธีประกอบระเบิดคล้ายคลึงกับคดีระเบิดย่านรามคำแหงเมื่อปี 2556 จึงเตรียมขออำนาจศาลทหารออกหมายจับขบวนการที่เกี่ยวข้องเกือบ 20 คนชุดสืบสวนคดีวางระเบิดและลอบวางเพลิงในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้แบ่งการทำงานออกเป็นหลายส่วนทั้งการรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเช่นอุปกรณ์ประกอบระเบิดหลักฐานจากวงจรปิดลายนิ้วมือแฝง DNA เพื่อตรวจพิสูจน์ตามกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์เทียบเคียงกับคดีการก่อความไม่สงบโดยเฉพาะฐานข้อมูลผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การสอบปากคำผู้ต้องสงสัยขณะที่ทหารก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ไปรวมไว้ที่มณฑลทหารบกที่ 11 เพื่อสอบปากคำขยายผลทางคดีเช่นกันองค์ประกอบของระเบิดเช่นวิธีการประกอบดินระเบิดที่ใช้การต่อวงจรที่มีลักษณะเฉพาะเหมือนลายเซ็นทำให้นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงทั้งในและต่างประเทศจับตามองไปที่กลุ่มความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะกลุ่ม BRN ปฏิบัติการรอบนี้ถูกมองทั้งสองมุมว่าเป็นการขยายพื้นที่ปฏิบัติการหรือรับงานว่าจ้างจากคนนอกพื้นที่ขึ้นมาทำงาน หลักฐานสำคัญที่คือ DNA ที่ชุดสืบสวนพบในที่เกิดเหตุระเบิดจังหวัดภูเก็ตกลายเป็นกุญแจสำคัญเพราะตรงกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบรายหนึ่งที่มีประวัติก่อเหตุสำคัญหลายคดีในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญคมกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับคดีวางระเบิดที่ย่านรามคำแหงเมื่อปี 2556 ย้อนกลับไปคดีวางระเบิดที่ย่านรามคำแหงเกิดขึ้นเมื่อ 26 พฤษภาคม 2556 มีผู้นำระเบิดแสวงเครื่องไปวางไว้บริเวณจุดทิ้งขยะหน้าร้านออกัสซอยรามคำแหง 43/1 มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 7 รายคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหา 4 คนเป็นชาวปัตตานีและนราธิวาสศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยทั้ง 4 คนละ 50 ปีฐานความผิดร่วมกันพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนต่อมาในชั้นศาลอุทธรณ์เห็นว่าจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีลดโทษเหลือคนละ 33 ปี 4 เดือนแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและฝ่ายความมั่นคงตั้งประเด็นที่น่าจะเป็นชนวนการก่อเหตุระเบิดรอบนี้ไว้ 4 ประเด็นคือกลุ่มการเมืองตรงข้ามรัฐบาลกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มเสียประโยชน์จากนโยบายของรัฐและกลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติแต่ประเด็นหลักจนถึงขณะนี้เหลือเพียง 2 ประเด็นเท่านั้นคือฝีมือของกลุ่มการเมืองฝั่งตรงข้ามรัฐบาลหรือการกระทำของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้ว่าตำรวจชุดสืบสวนจะยังไม่เร่งรัดสรุปสำนวนเพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศชัดเจนว่าต้องการเปิดโปงให้ถึงตัวผู้อยู่เบื้องหลังขบวนการแต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่รวบรวมได้แต่หากย้อนดูเหตุระเบิดนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบทุกคดีถูกสรุปว่าเป็นเรื่องทางการเมืองเริ่มจากปี 2549 ระเบิด 9 จุดกลางกรุงช่วงส่งท้ายปีเก่าหลังรัฐประหารโดยคมช.เพียง 3 เดือน ลูกนั้นก็เป็นระเบิดทางการเมืองนะคะปี 2553 ระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นย่านบางบัวทองคดีนี้มีบทสรุปว่าเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองขับไล่รัฐบาลปี 2557 ทั้งระเบิดไปป์บอมย่านมีนบุรีและระเบิดที่สถานีรถไฟฟ้า BTS ก็มีบทสรุปคล้ายคลึงกันว่าเป็นเรื่องทางการเมืองปี 2558 คาร์บอมที่ลานจอดรถห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแม้กลุ่มผู้ก่อการจะเป็นคนจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เหตุรุนแรงครั้งนี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีเรื่องทางการเมืองอยู่เบื้องหลัง ในเว็บไซต์ของศูนย์ข่าวอิสราตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะคะว่าหากมองย้อนภาพระเบิดที่เกิดขึ้นนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แม้ส่วนใหญ่จะถูกเชื่อมโยงกับการเมืองแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือพื้นที่ชายแดนภาคใต้กำลังเป็นฐานการผลิตมือระเบิดหรือกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงโดยที่กลุ่มผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือมาเฟียผิดกฎหมายสามารถเรียกใช้งานเพื่อสร้างความปั่นป่วนไปแล้วหรือไม่นี่เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจที่จะสรุปเหตุป่วนครั้งนี้ทั้งหมดคือ Overview ประจำสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ